โอ้ย
เอ็ก action acting
โอ้ย
เป็นอะไรตักโอดโอยโอดโอยอยู่เนี่ยเป็นอะไรน้อง
ผมล่วง
แค่ผมร่วงทำไมต้องร้องขนาดนี้
ล่วงรถเมล์
ไปไหนอะ
อันนี้ก่อน
ไปไหนอะ
ไม่เป็นไรได้ไม่ได้ช่างมัน
ไม่ผมว่ามุ้งมันฮาพี่ไปเดินเกะกะมุ้งมันก็ไม่ดีเลยตอนเด็กผมผมหนานะ
หนาเหรอ
เออพอโตปุ๊บเป็นน้องหม่อมน้อยเลย
เป็นอะไร
หม่อมบาง
แน่
พี่ก้องวีรกรรมเด็กๆมีแสบๆอะไรไหม
มี
ทำอะไร
สมัยวัยรุ่นเลยไปเที่ยวผู้หญิงไปกับพี่โน้ต
ป่าโน้ตด้วยเหรอ
บางลำพูบางลำพู
โอ้แถวนั้นดงดง
แถวบางลำพูดงเลย
แล้วยังไงวะ
ก็ไปตั้งแต่หกโมงแล้วไปเดินอยู่หน้าตู้เลือกก็ไม่ถูกใจก็ไปเดินไปสามคนมานิดด้วยมานิดด้วยโจ๊กมานิดตัวหนึ่งไปเลือกไปเลือกกันไอ้นิดน่ะขึ้นไปแล้วก็เหลือเรากับพี่โน้ตก็เลือกกันอยู่นานแต่เราเราเด็กเราไม่รู้เรื่องหรอกเรานั่งอยู่นี่ไม่สนใจพี่โน้ตก็เดินดู
ให้เขาเรียกไป
เขาเรียกไป
แต่เราก็เตรียมเที่ยวด้วยเหมือนกัน
ก็กำลังจะไปเที่ยวแหละ แมงดามา
คนคุมคนคุม
ใช่ถือสปาต้าขาวมุกไปถือไปอย่างเงี้ย แล้วบอกพี่โน้ตอ่ะเมื่อไหร่มึงจะขึ้นเนี่ยมึงเลือกอยู่นานแล้ว เราเห็นนะด้วยความลูกผู้ชายวิ่งออกไปก่อนเลย
ไปตั้งหลักก่อน
ไปตั้งหลักเลยวิ่งไปเต็มที่เลยเรียกรถตุ๊กๆเลยนะนะนะไปส่งดีวัดพญายางเดินหน้าเต็มตัว ออกตัวพี่โน้ตวิ่งใจค่อยรอเลยครับ ไม่ทันแล้วทิ้งแล้ว
โอ้อยู่ก็ตาย
อยู่ยังไงแล้ว
เอาแล้วป่าแล้วป่าโน้ตอ่ะ
ทิ้งเลย
แล้วมาเจอที่ดีลงลิเก
ใช่ด่าเลยแม่มึงทิ้งกูทำไมเนี่ยกูจะตายเนี่ย
แล้ว
กรรมทำให้แสบมาก
แล้วพี่คนในพี่นิดอ่ะ
มีความสุขไม่ลงมาเลย ไม่ลงมาเลย
โอ้โหเป็นเสี่ยงมากเลยนะตั้งแต่นั้นเลิกเลิกเที่ยวเลยเนาะ
ไม่ไปแล้วเข็ด
พี่เลิกเที่ยวที่นี่
เที่ยวที่อื่น
อันนี้ก็วัยแสบ
วัยแสบ
วัยวัยรุ่นวัยรุ่นดารารับเชิญใครพี่
เออใครพ่อวันนี้
น้องน้องแกรนเดอะสตาร์
อุ้ยน้องแกมาเหรอ
สวยสวยมากสวยมาก
สวยดี เขาสวยเซ็กซี่นะ
ใช่แล้วกล้าเล่นด้วย
อย่าไปละลาบละล้วงเขานะ
มาลูก
จะไปละลาบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแกรนสวัสดีครับ
โอ้ย
เชิญเลยจ้าหนูจ้า
ครอบครัวนีออน
ครับ
เจอลูก
เออขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ว่า
มึงคุยกันนานมากเลยค่ะพี่
ใช่เดี๋ยวเขายืดยืดเวลาลูกแก ยืดเวลา
อ๋อเหรอ
หัวหัวเนี่ยเขาปล่อยให้พวกพี่สี่สิบนาทีเหลือในเนื้อรายการประมาณสิบ จริงๆแล้วน้องแกเนี่ยนะเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นดาราสาวเซ็กซี่นะ
ร้องเพลงเต้นเต้นเก่งครบหมดเลยทั้งพี่สาวด้วย
คิดว่าตัวเองตรงไหนส่วนไหนในตัวเราเนี่ยที่เซ็กซี่ที่สุดช่วงไหน
ก็อาจจะเป็นเรื่องของผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกต้องอันนี้ผิว
ผิวผิวหรือขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจแต่ว่าคือถ้าในชีวิตส่วนตัวของการจริงๆอะคือเป็นคนที่แบบว่าไม่เซ็กซี่เลยแต่เราจะแบบว่า
ไม่จริงนะถ่อมตัวนะหนู
โอ้ยไม่คือเราจะแบบในงานเฉยๆไงพี่ตาถ้าในงานอะไรเงี้ยเวลาเต้นเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้ feeling ก็ต้องใช้ inner ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเซ็กซี่เรามั่นใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงก็เก่งเต้นก็เก่งร้องก็เก่งจริงๆแล้วชอบอันไหนมากที่สุดสามอัน
ชอบเต้นค่ะ
เป็นคนเต้นเก่ง
สักนิดนึงได้ไหม
ชอบเต้น
สักนิดนึงได้ไหม
ยินดีค่ะวันนี้กำลังหาคู่อยู่พอดีเลยพี่ตั๊กพี่ตั๊กไม่ชอบเต้น
เพลงอะไรอ่ะเพลงประมาณไหน
เนี่ยถ้าแกถ้าแกได้ประกบเขานะมีอยู่แค่มีอันนี้ วันนี้เสร็จ
เริ่มเพิ่มขาซอย
ไปไหน
ตรงจังหวะจังหวะมาสิ
มาดูขาสงกรานต์ครับ
ขาขาได้ไหมคะขา
อุ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเออ
ได้
ขา
เราเราอะได้ไหม
ได้ได้ได้
เราต้องเป็นแนวแบบ
อะไรครับผม
คู่คู่
เพลงมาซะขนาดนี้ต้องเป็นแนวผับหน่อยค่ะแนวผับ เออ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 
โดนเลยอย่างเงี้ย
เลื้อยค่ะเลื้อยเลื้อยหน่อยค่ะเอาไม่ทำอะไรเลยคืออะไรคะ
ได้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 
feel กำลังมา
ทำอยู่ครับลูก
feel กำลังมา
ทำใจอยู่ไงฮะ
อ๋อทำใจอยู่
ทำใจอยู่ว่าเอ้ยเธอนี่แบบโอ้โหเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
จ้าขอจ้า
มีขอเพลงต่อซะด้วยร้ายกาจจริงๆนะคะคุณบริบูรณ์
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.